ผมเป็นคนกำเนิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ พ่อเคยเป็นครูประชาบาล พ่อก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็มารับราชการเถอะนะครับ ผมก็สอบราชการทิ้งไว้นะพอ กรมวิทยาศาสตร์บริการเรียกมารับราชการนะครับ ผมก็ลาออกจากบริษัทมารับราชการที่นี่ครับตั้งแต่ปี 31 ครับ แล้วก็อยู่ที่หน่วยงานนี้มาอย่างต่อเนื่องตลอดเลยครับ ก็คือว่าทำหน้าที่วิจัยและพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ด้านวัสดุนะครับ และก็ผลิตผลทางด้านการเกษตรนะครับ เพื่อนำองค์ความรู้หรือผลงานวิจัยที่ได้นะครับ ไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับโดยเฉพาะการ พัฒนาและ เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนในชนบทนะครับ รวมทั้งการนำผลงานวิจัยนั้นไปพัฒนาวิสาหกิจชุมชนและก็ SME ด้วยครับ เกิดมีคลื่นยักษ์สึนามิขึ้นมาตอนปี 47-48 ปลายปี 47 ต้นปี 48 นะครับ เราเห็นแล้วว่า เราต้องไปทำให้ ต่อเนื่องให้ได้เป็นรูปธรรมใช้อย่างต่อเนื่องให้ได้นะครับ ที่เกิดสึนามินะครับ ตอนนั้นนี่ เราเข้าไปเรารู้ว่าเราจะเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ไม่ต้องไปสำรวจเลยนะครับ เราก็รวบรวมสภาพกำลังทั้งหลายรวมทั้งเครือข่ายที่เรามีอยู่ทั้งหลายเนี่ยร่วมกันไปช่วยเหลือสึนามินะครับเราสามารถที่จะไปช่วยผลิตน้ำดื่มในหมู่บ้านผู้ประสบภัยทั้งหมู่บ้านพักถาวรบ้านพักชั่วคราวนะในหลายหมู่บ้านเราก็ทำมาประสบความสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำชาวบ้านก็มี เครื่องกรองน้ำดื่มนะอย่างต่อเนื่องติดในหลายครัวเรือนนะครับ หลังจากนั้นพอถัดมาอีกปีภูเขาถล่มที่อุตรดิตถ์นะครับ ภายใน 5 วัน 7 วันเราก็ถึงบนภูเขาแล้วเราถึงน้ำตะน้ำลีแล้วถึงยอดเขาที่ภูเขาถล่มแล้ว เรารู้ว่าชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ เราคิดว่า บางครั้งนะการที่บริจาคน้ำสำเร็จรูปเข้าไปน้ำดื่มบรรจุขวดบรรจุแพ็คขึ้นไปปุ๊บเนี่ยขึ้นไปลำบากนะขึ้นแล้วต้องขนย้ายขนขึ้นไปลำบากนะครับ แล้วก็คงมีจำกัดในช่วงต้นๆ เรามีประสบการณ์แล้วนะเราขึ้นไปติดระบบผลิตน้ำดื่มชุมชนระดับชุมชนเลยนะครับ ให้กับบนภูเขาเลยนะครับ1ชุดนี้รองรับได้ 50-200 ครัวเรือนเรา5วันแรกเราขึ้นไปถึงปุ๊บเราติด1ชุด เราติดเสร็จปุ๊บเราเก็บข้อมูลเรากลับมานะครับอีก 20 วันถัดไปเราขึ้นไปอยู่อีกเป็นเดือน เราติดให้อีก6ชุดนะอีก6หมู่บ้านนะครับ พอมาคราวนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว 2553 ครับ54 ควบ 55 ใช่ไหมครับพวกน้ำท่วมใหญ่ในภาคกลางวิสาหบริการเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับได้นำเครื่องผลิตน้ำดื่มระดับชุมชนนะครับไปช่วยเหลือ ในจังหวัดนครสวรรค์นนทบุรีและพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับทั้งหมด 14 จุดนะครับกำลังการผลิตก็ ประมาณ 1,100 1,500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นการแก้ไขอย่างยั่งยืนนะการที่จะขนน้ำจากตัวจังหวัดเข้าไปช่วยเหลือนะครับมีเรืออยู่2ลำนะครับเราขนอุปกรณ์ไปติดตั้งที่สถานีรถไฟเลยนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รับน้ำดื่มกันนะครับ
ตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย